ลีเดีย ศรัณย์รัชต์ชี้แจงเคยเป็นพรีเซนเตอร์1 ปีหลังถูกขุดเคยร่วมงานธุรกิจฉาวหลังจากที่ลีเดีย ศรัณย์รัชต์เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ถูกเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอขุดว่าเคยร่วมงานกับธุรกิจฉาวที่กำลังเป็นข่าวใหญ่อยู่ในตอนนี้ล่าสุดลีเดียได้เคลื่อนไหวและชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองด้วยข้อความภาพซึ่งได้เขียนเอาไว้พร้อมกับแท็กอินสตาแกรมแมทธิวดีนสามีของตนเองด้วยซึ่งข้อความมีการระบุเอาไว้ว่าเดียเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าบูมมีสัญญาเพียง1 ปีตั้งแต่ปี 2561 โดยได้มีการแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยเท่านั้นค่ะไม่ได้มีการทำงานนอกเหนือจากนี้ค่ะส่วนภาพคุณแมทธิวก็รับหน้าที่พิธีกรในวันที่เดียแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงเท่านั้นค่ะศรัณย์รัชต์ดีน สกุลเดิม วิสุทธาดา เกิดวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2530 หรือที่รู้จักกันในนามลีเดียเป็นนักร้อง นักแสดงพิธีกรชาวไทยเชื้อสายจีน เจ้าของเพลงฮิตว่างแล้วช่วยโทรกลับ คำว่าไลเดียมีที่มาจากภาษาโปแลนด์แปลว่าความลีเดียมาจากครอบครัวไทยเชื้อสายจีนเป็นบุตรสาวของชัยยัน วิสุทธาดานักธุรกิจสนามกอล์ฟและอุปนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยกับสันสนีวิสุทธาดา สกุลเดิม วนชัยเกียรติ มีพี่น้อง3 คนมีน้องชายชื่อชยานนท์วิสุทธาดา ดัง และมีน้องสาวชื่อ สรัญพรวิสุทธาดา ดักกี้ เคยอัลบั้มดูโอคู่กับน้องสาวเมื่อพ.ศ. 2541 ในนามดักกี้แอนเดีย ดักกี้เดีย ภายใต้สังกัด BM ภายหลังในปีพ.ศ. 2548 ลีเดียเป็นนักร้องสังกัดค่าย RS ปัจจุบันสัญญาได้หมดลงแล้วและลีเดียเลือกที่จะไม่ต่อสัญญา ลีเดียเริ่มเรียนร้องเพลงแนว R&B ตั้งแต่อายุ 10 ขวบกับครูวสันต์เกตแก้ว ซึ่งเคยเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับปานธนพร โดยมีศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนแนว R&B เช่น บียอนเซ่ เจนนิเฟอร์โลเปส คริสติน่า อากิเลรา มารายแครี และบริตนีย์สเปียร์นอกจากรักการ ร้องเพลงแล้วในเรื่องการเรียนลีเดียก็ยังสามารถทำได้ดีอีกด้วยโดยได้เกรดเฉลี่ยตลอดช่วงการเรียนของ high school 3.9 Honor Roll Student 3.9 GPA and above และสามารถสอบเข้าเรียนต่อได้ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นเป็นมหาวิทยาลัยอันดับที่ 29 ของโลก โดยเลือกเรียนในสาขา Biological Science และ Business Institution และยังชอบทำกิจกรรมของโรงเรียน โดยมีเครดิตเป็น Vice President Student Government แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนมาเรียนที่ London School of Economic and Political Science LSE ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ลีเดียมีความสามารถทางด้านกีฬากอล์ฟ โดยเริ่มเล่นตั้งแต่อายุ 14 ปี และได้เป็นตัวแทนเยาวชนหญิงเข้าแข่งขันกีฬากอล์ฟต่างๆ อาทิ Asia Pacific Junior Golf Tournament Championship อันดับที่ 10 Thailand International Junior Golf Championship อันดับที่ 2 Nike Thailand Junior Golf Tournament อันดับที่ 1 และ 2 Nivea Invitation อันดับที่ 2 นอกจากนี้ลีเดียยังมีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะ โดยเฉพาะการวาดภาพและเงาและการใช้เทคนิคแบบ stippling การวาดภาพโดยใช้หมึกจุดแทนเส้นอีกด้วย